สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Love Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาตีมังกรกันเหมือนเดิมนะครับ มาทดลองเปรียบเทียบสูตรกันครับ จากที่ลงคลิปไปนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาเรื่องท็อปปิ้งหรือว่าเรื่องการจัดทีมนะครับผม วันนี้ก็จะแนะนำควบคู่ไปเลยนะครับผม ก็ตัวละครก็ที่เราจะใช้เทียบก็เหมือนเดิมนะครับผม มี
까마귀들도 저마다 뛰어난 점이 있다 고.
ลูกเกดครับ ลูกเกดนี่ใช้เป็นท็อปปิ้งประเภทโจมตีนะครับผม ออฟรองควรเน้นเป็นที่ critical แล้วก็ลด cooldown นะครับ ส่วนอื่นๆก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตีได้นะครับผม และอีกตัวหนึ่งคือข้าวลายครับ
애 송이들, 그렇게 부드러워서야 되겠 어?
ข้าวลายก็เน้นเป็นประเภทโจมตีเหมือนกันครับผม ออฟรองก็ควรเน้นเป็นที่ critical ให้หนักๆเลยนะครับ เพราะว่ามันยิงครั้งเดียวแล้วก็ตายครับ ส่วนชะเอม
내 힘을 보여주지.
ชะเอมนี่เน้นเป็น cooldown สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ออฟรองก็เน้นใส่ลดความเสียหายเพื่อจะไม่ให้มันตายด้วยนะครับผม โดยใช้ skill ครั้งเดียวแล้วตายครับ ตัวต่อไปก็
어 둠이
ดาร์คช็อกโก้
몰려온다.
ดาร์คช็อกโก้นี่ก็ใส่เป็นสำหรับตัวผมนะครับ ใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีแต่เน้นลดความเสียหายนะครับผม
거울을 너무 오래 들 여다보지 마세요.
แล้วก็ ทับทิม ทับทิมนี่สำหรับเพื่อนๆที่มีตัวละครที่ยังเลเวลไม่เยอะก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันส่วนมากทับทิมจะไม่ค่อยโดนตีครับ ขอเป็นเลเวลสามสิบที่ใส่ลด cooldown ได้ ห้า เม็ดก็ผ่านแล้วครับผม ลด cooldown รวมของทับทิมควรจะเป็นที่ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ขึ้นไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเทียบสูตรกันเลยครับ ตอนนี้มังกรมันเลเวลสูงแล้วนะครับ เราก็จะได้เทียบกันว่ายิ่งมังกรเลเวลสูงมันจะยิ่งเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มด้วยข้าวลายก่อนนะครับ สูตรก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากเปิดมาเราก็กดชะเอมให้หมุนรอแล้วครับ แล้วก็กดดาร์กช็อกโก้ให้หมุนรอนะครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่มีข้าวลายนะครับ สามารถใช้
마침내 실용적인 마법이 등장 할 차례군 요.
เอสเปรสโซ่แทนได้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กดชะเอมหมุนรอแล้วก็กดที่ดาร์กช็อกโก้ให้หมุนรอนะครับ พอเข้าไปตีบอสนะครับ เอสเปรสโซ่ก็จะใช้ skill แล้วก็ต่อด้วยทับทิม แล้วก็แวมไพร์ครับ สำหรับคนที่จะใช้ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นลาเต้ ก็ไปแทนเอสเปรสโซ่ได้ครับ ครับ เราจะไปทดลองใช้ข้าวลายก่อนก่อนนะครับ
나와 싸 우겠다고?
โอเคครับ ไปเลยเปิดมาแล้วก็กดชะเอมหมุนเลยครับ กดดาร์กช็อกโก้หมุนก็จบครับ ปล่อยเลยครับ ให้มัน auto ครับ มันจะรอดไม่รอด ดูกันอีกทีนึงครับต่อไปก็เป็นคิวของลูกเกดดำแล้วนะครับ
사실 단체 행동은 익숙하지 않아.
ลูกเกดดำนี่ก็ส่วนมากก็จะโดนตีบ่อยนะครับ โดนตีแทนชะเอมครับ โดยปกติชะเอมจะตายนะครับ แต่ถ้ามีลูกเกดดำนี่ชะเอมจะไม่ตายครับ ลูกเกดดำจะตายแทนครับ โอเคครับ ไปลองกันเลยครับ เปิดมาก็กดชะเอมหมุนเลยครับ ดาร์คช็อกโก้หมุนครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ปล่อยไปให้มัน auto ไปเลยครับ
끝이다.
ก็จะใช้
숨 어도 소용 없어.
ลูกเกดดำทับทิมแล้วก็
그분을 위해.
แวมไพร์ครับ
대강의
ตัวหนังสติ๊กมันก็จะใช้ให้เองครับ
끝이다.
그분을 위해. 숨 쉴 순 없어.
ครับ เดี๋ยวไปสุ่มชูครีมกันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ชูครีมไหม สาม สอง หนึ่ง ไป ไม่มาครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้เหมือนชูครีมจะออกยากนะครับ มาไหม ไม่มามาไหม ไม่มา ไม่มา ครับ เดี๋ยวก่อนจากผมจะอธิบาย ตรงนี้นะครับ ทำไมเรากด auto แล้วมันมันใช้ skill ทันนะครับ ตอนที่เรากดชะเอม cooldown ไอชะเอมมันมันจะขึ้นนะครับ พอพอมันใช้ skill เสร็จแล้ว แล้วก็กด Dark Choco นะครับ ถ้าเราไม่กด Dark Choco เรากดเฉพาะชะเอมนะครับ ระบบมันก็จะ run มาเป็นที่ทับทิมแล้วก็แวมไพร์นะครับ แต่ถ้าเรากดชะเอม แล้วกดที่ Dark Choco นะครับ ระบบมันก็จะขึ้น มาตรงที่ Dark Choco นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะ run จาก Dark Choco มาก็จะเป็น ลูกเกดดำ แล้วก็ทับทิมแล้วก็แวมไพร์นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวละครนะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น ข้าวลายเข้ามาแทน
얼 마든지 와라.
เมื่อเรากดชะเอมเสร็จ มันก็จะ run ทับทิมข้าวลายแล้วก็แวมไพร์นะครับ แล้วก็ตัว หนังสติ๊กนะครับ ทำให้ Dark Choco มัน ไม่ใช้ skill นะครับ มันใช้ skill ช้านะครับ แล้วก็ มันจะทำให้ รอบมันไม่ตรงกันนะครับ เราต้องกดชะเอมแล้วก็ Dark Choco นะครับ เสร็จ Dark Choco เสร็จมันก็จะ run มาหาทับทิม ทับทิมไล่ skill อยู่ที่หนึ่งวิ มันก็จะมาหา ข้าวลายนะครับ ข้าวลายก็จะไล่ skill อีกหนึ่งวิ มันก็จะมาเป็นวิหนึ่งที่ แวมไพร์ครับ แวมไพร์ก็จะใช้ skill เสร็จแล้วก็จะมาเป็นที่ หนังสติ๊กนะครับ พอหนังสติ๊กมันใช้เสร็จ ข้าวลายมันก็จะยิงออกไปพอดีครับ คือ หนังสติ๊กมันจะอยู่ประมาณห้าวิครับ ข้าวลายจะยิงออกไปเสร็จ ไปพร้อมกับแวมไพร์กระโดดกัดครับผม ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เรากด auto แค่ ชะเอมกับ Dark Choco เสร็จแล้วระบบมันก็จะ run ให้ทับทิมแล้วก็ข้าวลายแล้วก็แวมไพร์ต่อเองนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ